ฉันดีใจนะ ที่ได้กลับมาที่บางเทพอีก บางทีคนเรานี่ เขาดิ้นรนไปสักไกลเลย แล้วก็ไม่รู้เลยว่าที่ของตัวเองอยู่ที่ไหน แต่สำหรับครู แกอยู่ที่นี่ ไม่ได้ไปไหนเลย ทำหน้าที่ของตัวเองจนครบวาระ ฉันว่าครูน่าจะเป็นคนที่ มีความสุขที่สุดเลย
ขอบคุณนะคะครูที่ทำให้พวกเราได้กลับมาเจอกันอีก
หมดห่วงแล้วนะครับครู
หลับให้สบายนะคะ ครูเหนื่อยมามากแล้ว
ความเมตตาและความเสียสละของครูจะเป็นตัวอย่างให้กับพวกเราตลอดไปครับ
เอดีใจที่ได้มารู้จักครูนะคะ
ขอให้คุณงามความดีของครู ส่งครูไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ